นะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของ การทำงานนะครับ การต่อวงจรไฟฉุกเฉินนะครับ ก็เหมือนกับไฟเลี้ยวนะครับ เพียงแค่เราต่อวงจรเพิ่มขึ้นมานะครับแรกๆเลยนะครับขั้วลบเราก็เอาลงกาวไว้อยู่แล้วเนาะของขั้วแบตเตอรี่นะครับไฟนะครับขั้วบวกนะครับ เราจะต้องไปที่ ฟิวส์เมนนะครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปเขาจะอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ ตัวฟิวส์เมนนะครับ ตัวฟิวส์เมนนี้นะครับ ไฟจะเข้าไปที่ ตัวฟิวส์นะครับ ที่เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์นะครับ เอาไปต่อไว้ที่ขั้ว B2 นะครับ ไฟจะไปรอที่สวิตช์นะครับของ on นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรากลับมาดูที่ฟิวส์เมนอีกครั้งนะครับ ที่เราเอาไฟเข้าฟิวส์เมนนี้ ไฟจะออกจากฟิวส์เมนไปที่สวิตช์จุดระเบิดนะครับ แล้วก็ต่อไปที่ ฟิวส์นะครับ 15 แอมป์นะครับ หรือฟิวส์ไฟเลี้ยวนะ ไปที่ B1 นะครับ เอาลงไปที่ B1 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรื่องของฟิวส์หลังจากนั้น F เนี่ย เราต่อจาก F เนี่ย ไปที่ขั้ว B นะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ ไปที่ขั้ว B นะครับ แล้วเราก็ E นี้ คือไฟกาวนะครับ ไม่ใช่ไฟก็คือกาวนะครับ กาวเอาไปที่ขั้วลบนะครับ หรือขั้วกาวของหลอดไฟ นะครับ ไฟเลี้ยวที่เราจะเป็นไฟฉุกเฉินอะไรต่างๆนั่นแหละลงไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านของเรือนไมล์นะครับ ไฟเลี้ยวหน้า นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ อันนี้ เป็นกาวนะครับของฝั่ง E นะครับของรีเลย์เนาะคราวนี้เรามาดูตัว L นะครับ L ของรีเลย์เนี่ยนะครับ จะเป็น ไฟนะครับขั้วบวก มันจะวิ่งไปที่อะไรครับ T ไปที่ไหน ไปที่ ไหนครับนักเรียน เนี่ยปึ๊บไปที่ TB ใช่ไหมครับ TB แล้วหลังจากนั้นก็จะแยก TL ด้านซ้าย TR ด้านขวา เรามาไล่ TL ก่อน TL นี้นะครับ ไฟขั้วบวกจะวิ่งมาที่ไฟขั้วบวกของหลอดไฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟเรือนไมล์นะครับ ไฟ เลี้ยวด้านหน้า ไฟเลี้ยวด้านข้าง ไฟเลี้ยวด้านหลัง อันนี้คือขั้วบวกนะครับ วิ่งมาจาก TL โอเคไหม คราวนี้เมื่อเราฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้ว TL เสร็จแล้วเรามาที่ TR ด้านขวานะครับ TR ด้านขวานี้ นะครับ เราจะวิ่งมาที่ TR ของสวิตช์ไฟ เลี้ยวนะครับ ไฟฉุกเฉินกับไฟเลี้ยวจะต้องคร่อมกันไว้ นะครับ ไฟ TR นี้จะเป็นขั้วบวกของฝั่งขวา ก็จะมาที่ฝั่งขวาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟของ ไฟเรือนไมล์นะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้า ไฟเลี้ยวด้านข้าง ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้เราลงกาวไว้อยู่แล้วนะครับขั้วลบของหลอดไฟ นะฮะและอย่าลืมตัวนี้นะครับ TB ตัวนี้นะครับคร่อมกับ TB TB ของไฟฉุกเฉินต้องมาคร่อมกับ TB ของนะครับไฟเลี้ยวนะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วน TL ตัวนี้ก็ ต้องคร่อมกันนะครับ ของขั้วบวกทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยว นะครับ ก็มีแค่นี้ครับผม